ข้าพเจ้าขออัญเชิญสวรรค์และโลกให้เป็นพยานต่อท่านในวันนี้ว่าข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายพระพรและคำสาปแช่งไว้ต่อหน้าท่านเพราะฉะนั้นท่านจึงเลือกเอาข้างชีวิตของท่านเพื่อลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ พี่น้องพระคัมภีร์ข้อนี้บอกเราชัดเจนนะว่าทางเลือกเป็นของเราเองเรารู้ว่าอะไรที่ให้ชีวิตอะไรที่ให้ ความตายและคำสาปแช่งเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ยัดเยียดเรานะคะแต่พระเจ้าขอให้เราเป็นฝ่ายเลือกนะคะแล้วพระคัมภีร์บอกว่าขอให้เราเลือกเอาชีวิตเพื่อเราและลูกหลานของเราจะได้มีชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่ในพระสัญญาในพระพรของพระเจ้าพี่น้องเราทุกคนเรารู้ว่าอะไรมันดีหรือไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องการเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวเองแต่เมื่อเราต้องการเลือกสิ่งที่ดีนะคะมันก็ต้องมีการจ่ายราคานะคะการจ่ายราคาคือการเชื่อฟังพระเจ้าการที่เรายอมปรับเปลี่ยนความคิดแล้วก็ตัวเองนะคะให้สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าการที่เรายอมอดทนนะยอมเสียสละบางสิ่งนะคะเพื่อให้ชีวิตของเราอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าในโลกนี้เนี่ยเราอยู่กับเนื้อหนังนะคะเราอยู่กับเนื้อหนังแล้วเรามีแนวโน้มที่เราจะ ทำตามเนื้อหนังแล้วก็ความปรารถนาของเนื้อหนังแต่นั่นคือความตายนะแต่พระเจ้าขอให้เราเลือกชีวิตเพราะว่าชีวิตนั้นมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราเองแล้วยังส่งผลกระทบถึงลูกหลานของเราด้วยนะคะพระพรนั้นนอกเหนือจากที่เราได้รับในชีวิตนี้แล้วนะพี่น้องพระพรนั้นยังติดตามไปยังลูกหลานของเราด้วยนะคะหลายครั้งเราเห็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ได้เสียสละอะไรมากมายในชีวิตของพวกเขาแม้กระทั่งชีวิตของพวกเขานะคะในช่วงชีวิตของพวกเขาเขาอาจจะไม่เห็นพระพรหรือไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะแต่พอมาใน ช่วงยุคถัดไปนะคะลูกหลานของเขาได้รับพระพรอย่างมากมายนะคะเพราะว่าความดีแล้วก็พระพรของพระเจ้านั้นติดตามในชีวิตของเราติดตามไปถึงลูกหลานของเรานะคะเช่นเดียวกัน คำสาปแช่งความบาปมันก็ติดตามเหมือนกันนะคะถ้าเราไม่รักตัวเองนะคะขอให้เรารักลูกหลานของเราก็ได้ที่จะเกิดมาภายหลังนะว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเลือกในวันนี้มันก็มีผลกระทบต่ออนาคตของพวกเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราขอที่เราจะเลือกนะคะเราเลือกที่จะอยู่ในพระพรในพระสัญญาของพระเจ้าเพื่อเห็นแก่เราเองแล้วก็เห็นแก่ลูกหลานของเรานะคะเห็นแก่ชีวิตนิรันดร์ของเราหลายครั้งเนี่ยผู้คนคิดว่าแบบช่างมันเถอะชีวิตนี้มันสั้นใช้มันให้สะใจนะเราเห็นบอกว่าชีวิตมันสั้นใช้ชีวิตให้คุ้มนะการใช้ชีวิตให้คุ้มของเขาคือการทำบาปให้สะใจทำอะไรตามเนื้อหนังทำอะไรที่อยากทำนะคะพี่น้องชีวิตนี้สั้นจริงนะคะแต่ชีวิตหลังความตายมันคือนิรันดร์นะคะถ้าพี่น้องเลือกที่จะอยู่ในคำสาปแช่งนะคะ พี่น้อง เมื่อเราจากโลกนี้ไป ถ้าเราเลือกอยู่ในสาปแช่งเราก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มันไม่น่าอยู่ตลอด ชีวิตนิรันดร์นั้นนะคะแต่ถ้าเราเลือก ที่จะ อยู่ในฝ่ายพระพรนะคะอยู่เลือกพระพรนะคะเราก็จะได้ไปอยู่ในสวรรค์นิรันดร์นิรันดรนะคะมันมีความนิรันดรในชีวิตหลังความตายนะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเลือกให้ดีเลยนะคะเพราะว่าชีวิตมันไม่ได้สั้นแค่นี้นะคะแต่ว่าหลังจากความตายมันมีอะไรที่ยาวกว่านั้น เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่เราเลือกสำหรับอนาคตไม่ใช่แค่วันนี้ที่เราอยู่ในโลกนะคะเราเลือกให้กับชีวิตหลังความตายด้วยว่าพี่น้องจะเลือกพระพรหรือคำสาปแช่งนะคะเพราะว่าเมื่อถึงจุดนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้วแต่ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่พระเจ้าให้ทางเลือกกับเรานะคะข้าพเจ้าอวยพรที่พี่น้องจะเลือกในหนทางที่ถูกต้องนะคะคือเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ในพระสัญญาและในพระพรของพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ